และกัมพูชาได้ถูกทุบทำลายไปแล้วนะคะ ก็คือป้ายแกะสลักหินอ่อนนะคะ ที่บริเวณวัดแก้วสิกขาคีรีสวาระ ป้ายที่2ที่เป็นป้ายใหม่ทหารกัมพูชาเขียนว่าที่นี่คือกัมพูชา หลังจากก่อนหน้านี้มีป้ายที่เขียนว่าประณามทหารไทยนะคะว่ารุกล้ำอธิปไตยของประเทศกัมพูชาค่ะการที่ยอมทุบทิ้งในครั้งนี้น่าจะมาจากการหารือร่วมกันระหว่างแม่ทัพภาคที่2ของไทยกับผู้นำทหารกัมพูชาค่ะที่เกรงว่าความตึงเครียดจะนำไปสู่การสู้รบและทำให้สถานการณ์บานปลายติดตามรายงานจากคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ค่ะ
หลังทหารกัมพูชาปฏิเสธไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับป้ายหิน ที่มีข้อความประณามทหารไทย ว่าลุกล้ำอธิปไตยของกัมพูชาบริเวณวัดแก้วสิกขาคีรีสวาระ ที่อยู่ในเขตอธิปไตยของไทย พร้อมระบุว่าเป็นป้ายของกระทรวงการต่างประเทศ และไม่สามารถรื้อป้ายตามคำร้องขอของพลโทธวัชชัยสมุทรสาครแม่ทัพภาคที่2และแจ้งว่าต้องได้รับคำสั่งจากรัฐบาลกลางก่อนมีการรื้อป้าย ทำให้นายทหารในกองทัพภาคที่2เห็นว่า ต้องเปิดเกมลุกกดดันก่อนสถานการณ์จะบานปลาย ก่อนหน้าที่แม่ทัพภาคที่2จะเดินทางช่วงเช้าวันนี้ เพื่อเข้าไปพบพลเอกเจียดารารองผู้บัญชาการทหารสูงสุดกัมพูชา และพลโทสไลดึกผู้บัญชาการกองพลสนับสนุนการรบที่3ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่บนเขาพระวิหาร ฝ่ายกัมพูชาได้นำป้ายหินแผ่นใหม่มาเปลี่ยน มีข้อความทั้งภาษากัมพูชาและภาษาอังกฤษ ระบุว่า พื้นที่ส่วนนี้อยู่ในเขตของกัมพูชา ป้ายใหม่ที่นำมาติดตั้ง สร้างความไม่สบายใจอย่างมากต่อนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของไทย เนื่องจากยังคงมีข้อความที่ระบุถึงการเป็นเจ้าของพื้นที่ ทำให้แม่ทัพภาคที่2แจ้งให้ผู้นำทหารกัมพูชาทราบถึงนโยบายของรัฐบาลไทย และคำสั่งของรัฐมนตรีกลาโหม ที่ไม่ต้องการให้มีป้ายลักษณะดังกล่าวในพื้นที่ ซึ่งอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด พร้อมย้ำว่า หากไม่มีการรื้อป้ายหิน อาจทำให้ความขัดแย้งขยายวงกว้างออก คำชี้แจงของพลโทธวัชชัย ทำให้รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดกัมพูชา ยอมตามคำร้องขอ และได้สั่งให้ทหารกัมพูชาเป็นฝ่ายทุบทำลายป้ายทิ้ง
เราก็ประสานทางจากความสัมพันธ์เดิมฮะแล้วว่าผมก็เรียนยืนยันว่าก็คงจะเป็นความสัมพันธ์ในส่วนของท่านรัฐมนตรีกลาโหม และผู้บัญชาการทหารบกที่ได้ไปคุยกับท่านนายกไว้นะฮะในส่วนนี้แล้วผมก็เป็นกลไกเล็กๆอันหนึ่งที่จะไปประสานในพื้นที่ฮะแล้วก็ ว่าเพื่อความ เรียบร้อยของบ้านเมืองเราเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันอยู่ใกล้กันครับ บางสิ่งบางอย่างบางทีทางนู้นเขาก็อาจจะทหารก็บอกว่าเป็นเรื่องของกระทรวงต่างประเทศเขาก็ไม่รู้แต่ว่ายังไงก็ต้องให้ข้างบนสั่งมาเราก็พยายามประสานฮะแล้วก็เรียบร้อยดีก็ได้ผลตามนี้ฮะครับ
พลโทธวัชชัยได้ให้คำมั่นใจกับทีวีไทยว่า ทหารทั้งสองฝ่ายยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
จริงๆผมกับเขาก็สนิทกันฮะก็ท่านเจดาราที่เป็นรองผู้กองสุดก็มาด้วยฮะวันนี้ก็คุยกันดีครับเพราะว่าจริงๆแล้วทหารเราเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรต่างๆบางครั้งเนี่ยจริงๆแล้วบางทีทางสื่ออาจจะเข้าใจผิดเพราะเรามีความสามัคคีแล้วก็รู้จักกันดีพูดคุยกันเกือบทุกวันนะฮะยิ่งทหารที่อยู่
ค่ะ
เจอกันก็เราจะเรียนร่วมกันบ้างอะไรก็อย่างที่ผมได้เคยเรียนไว้ฮะก็ไม่มีปัญหาอะไรครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเป็นเรื่องนโยบายเขาก็ไม่สามารถจะทำงานได้แต่ตามที่เราขอร้องก็ต้องตามขั้นตอนนิดนึงคือจะเห็นว่ามันช้าไปวันสองวันเนี่ยบางทีของเราอาจจะใจร้อนนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะ
ป้ายแผ่นหินประนามไทย ได้ถูกทหารกัมพูชาขนเข้ามายังพื้นที่ทางด้านหลังของวัดเมื่อวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมา โดยมีพลเอกเตียบันรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชามาร่วมในพิธีเปิดป้าย ซึ่งการติดป้ายลักษณะดังกล่าว ถูกตั้งข้อสังเกตจากพลโทกนกในตราข้าเวสนะอดีตรองแม่ทัพภาคที่ 2ที่เชื่อว่าน่าจะเป็นการสั่งการลงมาจากผู้นำประเทศกัมพูชา เพื่ออ้างสิทธิ์ในพื้นที่ดังกล่าว และตลอดช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมา กัมพูชาได้บ่ายเบี่ยงตลอดที่จะรื้อถอนป้าย ทำให้กองทัพเพิ่มมาตรการกดดัน จนมีการยอมรื้อป้ายในวันนี้ เสริมสุขกสิทธิประดิษฐ์ทีวีไทยรายงาน
ตลอดทั้งวันชาวบ้านภูมิสลอนอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันอย่างเต็มที่เลยนะคะเพราะว่าเต็มไปด้วยความสับสนตลอดทั้งวันว่าจะมีการทำลายป้ายข้อความนี้จริงหรือไม่ขณะที่สื่อเดอะพนมเปญโพสต์ของกัมพูชารายงานค่ะว่ามีการนำป้ายใหม่มาติดที่วัดแก้วสิกขาคีรีสวาระโดยทางการกัมพูชาที่เขียนว่าที่นี่คือกัมพูชาติดตามรายงานจากคุณชาติพัฒนกุลการกิจค่ะ
ป้ายข้อความที่ทางการกัมพูชานำมาไว้ที่บริเวณวัดแก้วสิกขาคีรีสวาระ บนพื้นที่พิพาท 4.6 ตารางกิโลเมตร โดยทางกัมพูชาอ้างว่า ทหารไทยบุกรุกพื้นที่ วันนี้ได้ถูกเจ้าหน้าที่ทำลาย หลังจากช่วงเช้าที่ผ่านมาทางแม่ทัพภาคที่ 2 พร้อมคณะได้ลงพื้นที่จัดการกับปัญหาตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
เพราะว่าถ้างั้นมัน
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อย
เกี่ยวกับเรื่องป้าย
เรียบร้อย หมดแล้วเรียบร้อยแล้ว
ได้แล้วครับ
เขาลื้อหมดแล้ว
ครับ
ภารกิจวันนี้นะครับภารกิจวันนี้
เรียบร้อยเรียบร้อยดีครับเรียบร้อยครับ
วันนี้เรามาทำอะไร
ก็ไปช่วยเขาดูให้เขาป้ายออกไงก็แค่นั้นแหละ
แล้วสรุปเราเอาเขาออกยังฮะ
เอาเรียบร้อยแล้วไงก็รูป
แม้จะมีคำยืนยันจากแม่ทัพภาคที่ 2 อย่างชัดเจนว่า ได้ทำลายป้ายข้อความแล้ว แต่การให้ข่าวจากหนังสือพิมพ์เดอะพนมเปญโพสต์ในวันนี้ โดยระบุว่า ได้ทำการเปลี่ยนป้ายใหม่แทนป้ายข้อความอันเดิม โดยมีข้อความว่าที่นี่กัมพูชาก็ได้สร้างความสับสนให้กับคนในพื้นที่ตามแนวชายแดน
ก็รู้สึกสับสนอยู่ค่ะไม่รู้เขาจะทำยังไงกันดีทางไทยเราก็บอกให้สั่งให้รื้อทางเขาก็บอกไม่รื้อดินเขาเราก็ดินเราเขาก็ดินเขา <laughs> ก็ประชาชนคนไทยเลยงงเลยสับสนเลยรู้เขาจะเอายังไงกัน
ยังสับสนอยู่ จักมันรื้อหรือไม่รื้อไม่รู้เลยทีนี้
เห็นว่ามีป้ายใหม่ด้วยฮะว่าอะไรที่นี่กัมพูชาเนี่ยเป็นยัง
ว่าผมว่ามันแมนอยู่บ่ ผมยังสงสัยมันไม่ทันรู้หรอก
ยังมีการตั้งข้อสังเกตของคนในพื้นที่ว่าการที่ทางการกัมพูชานำป้ายข้อความมาติดไว้บนพื้นที่พิพาทนั้น ไม่ว่าจะเป็นป้ายข้อความเก่าหรือป้ายข้อความใหม่ นั่นสะท้อนให้เห็นถึงความต้องการการเป็นเจ้าของในพื้นที่พิพาทที่กำลังมีปัญหาอยู่ในขณะนี้
เป็นนัยยะเชิงสัญลักษณ์ ที่ว่าเขาจะอ้างอิงว่าพื้นที่ 4.6 นั้นเป็นของกัมพูชา นะครับ เราก็ไม่ได้ว่าเขาหรอกครับเขาก็มีความรักชาติเราก็รักชาติเหมือนกันแต่ว่าอยากฝากถึงกัมพูชาหน่อยที่ให้ระลึกถึง ตอนที่ว่าเขาทำสงครามภายในประเทศนะครับแต่เขาไม่คิดถึงว่าตอนที่เขาเดือดร้อนเนี่ย ใครดูแลครับ ส่ง